แต่ถ้าเกิดวันไหนป้าขายไม่ได้ ป้าก็ไม่ได้กินข้าวกินปลาหรอกลูก
เดี๋ยวพวกเราอ่ะจะช่วยซื้อเอง
แม่หนูพอจะมีผลไม้ที่ขายไม่ออกไหมลูก
ผลไม้เน่าๆแบบนี้ป้ากินได้เหรอคะ
กินได้สิลูก มาแล้วเหรอลูก มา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 ช่วยป้าซื้อใช่ไหมทำไมมากันแค่นี้อ่ะลูก ไหนบอกจะมาตั้งสามสิบสี่สิบคนนี่
เพราะเรา
ไม่
ไม่ซื้อ
อ้าว ผลไม้ไหมจ๊ะ วันนี้มีทั้งกล้วย มีทั้งฝรั่งเลยนะ ผลไม้ไหมจ๊ะ ช่วยป้าซื้อหน่อยนะลูก ป้าเก็บจากสวนเลยนะ ผลไม้ไหมผลไม้ไหมลูก เก็บสดๆใหม่ๆจากสวนเลยนะ ผลไม้ไหมจ๊ะ ผลไม้ไหมลูก ผลไม้สดๆไหมจ๊ะ
เฮ้ย ผลไม้
แม่หนู
เออป้าคะหนูเอา
นุช อย่าไปซื้อเลย ดูสภาพสิ ผลไม้ในตะกร้าก็มีนิดเดียว ไปซื้อร้านใหญ่ตรงนู้นดีกว่า มีผลไม้เยอะแยะให้เลือกเลย
นี่พี่การแต่หนู
แม่หนู ช่วยป้าซื้อเถอะนะลูกนึกว่าสงสารป้านะ
ป้าคะงั้นหนูเอาฝรั่งสองลูกนี้ค่ะแล้วก็แอปเปิลลูกหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะลูก
เท่าไหร่คะป้า
เดี๋ยวนะ ทั้งหมดป้าคิดร้อยเดียวก็พอลูก
ฮะร้อยหนึ่งโอ้โหป้าทำไมแพงจังอ่ะ ผลไม้ก็เน่านี่ยังขายแพงอีกอะฮะ นุชนุชอย่างโง่ซื้อนะ ขายแพงขนาดนี้ใครซื้อก็บ้าไปแล้วนุช
นี่พี่การหยุดพูดได้แล้วนุชอยากอุดหนุนป้าเองจะว่านุชโง่ก็ได้นะ
โอ้นุช
ขอบใจนะแม่หนู
ค่ะป้าขายดีๆนะคะ
จ้าลูกเจริญเจริญนะลูก
ค่ะ
นุชนะนุชโอ้ยไม่น่าเลย
ตอนเช้าแกกินอะไรมายังเนี่ย
อุ้ยหิวอ่ะยังเลยแกกินปะ
ยังหิวเหมือนกันเลยเนี่ยแกตอนแรกว่าจะกินกาแฟ
พวกแกฉันซื้อผลไม้มากินกันด้วยแหละ
โอ๊ยพอดีเลยแก ฉันกำลังจะหิวแบบกำลังหิวอยากจะกินอะไร
มามาเดี๋ยวปอกให้
เออนี่ยีนุชแกเลือกผลไม้เป็นไหมเนี่ยไม้เน่าขนาดนี้แกเลือกมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอันนี้ก็นิ่มหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยอะไรเนี่ย
เห็นมนุษย์พี่บอกแล้วว่าอย่าซื้อผลไม้เน่าขนาดนี้นุชยังจะซื้อมาอีกอ่ะ
ก็นุชเห็นป้าเขาน่าสงสารน่ะคิดดูนะถ้าคนทั้งโลกมีนิสัยแบบพี่การเนี่ยป้าเขาจะขายให้ใครฉันเห็นแล้วน่าสงสารมากเลยอ่ะก็เลยเข้าไปช่วยเนี่ยผลไม้พวกเนี้ยป้าแกบอกว่าป้าแกเนี่ยปลูกกับมือแล้วก็เก็บกับมือเลยนะรับรองว่าไม่มีสารเคมีแน่นอนพวกแก
แกเนี่ยก็จิตใจดีเสมอต้นเสมอปลายเลยนะพี่การพี่การน่ะหัดเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาบ้างดิ
ถึงผลไม้เนี่ยมันจะ แย่หน่อยกินไม่ค่อยได้เน่านิดนึงแต่ว่าก็ดีใจนะที่ได้ช่วยคนแก่อะ ลองกินดูอันนี้ไม่เน่า
เฮ้ยนุช กินไม่กิน
เออ
แล้วแต่
โน้ตเราป้าแกขายอยู่ตรงไหนหรอตอนเย็นหลังเลิกงานฉันจะได้ไปซื้อบ้างใครไปกับฉันบ้าง
ฉันไปด้วยฉันไปด้วย
โอเคไปบ้าง
หือเอาไปเอง
โอ้ยชี้มีดเลยเหรอไอ้ดอกวางก่อน
ขอโทษ
โอ้ย ทำไมเหลือเยอะแบบนี้เนี่ย ตายแล้วแบบนี้จะได้กินข้าวไหม ผลไม้ไหมจ๊ะผลไม้ไหมป้าเก็บเองจากสวนนะลูกรับรองว่าปลอดสารเคมีผลไม้
คุณป้าคะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้ขายได้หรือเปล่า
ป้านึกว่าใครแม่หนูคนสวยนี่เอง วันนี้ยังขายไม่ได้เลยลูกก็มีแม่หนูคนเดียวนั่นแหละที่ช่วยซื้อไปอ่ะ
โอ้ยป้านี่ไงคะนุ่นพาเพื่อนมาซื้อผลไม้ป้าแล้ว
อ๋อจริงเหรอหนูหนูพาเพื่อนมาเหรอ
ใช่
ขอบใจมากนะลูก
ใช่ค่ะป้าเออแต่เนทถามหน่อยสิทำไมป้ามานั่งขายคนเดียวแบบนี้แล้วลูกเต้าป้าไปไหนไม่มาช่วยป้าขายล่ะ
เฮ้ยแก แกจะไปถามแบบนั้นได้ไงแกเสียมารยาท <coughs> ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะคุณป้า
ชีวิตป้าน่ะมันลำบากมากเลยนะลูก ป้าน่ะเพิ่งจะเลิกกับสามีมา แล้วลูกเต้าน่ะป้าก็ไม่มีหรอกลูก ป้าก็เลยต้องอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแล บางวันป้าขายได้ป้าก็มีเงินซื้อข้าวนะลูก แต่ถ้าเกิดวันไหนป้าขายไม่ได้ ป้าก็ไม่ได้กินข้าวกินปลาหรอกลูก ป้าก็กินผลไม้นี่แหละแทน ป้าน่ะลำบากตั้งแต่เกิดเลยนะลูก ญาติโกโหติกาป้าน่ะก็ไม่มีใครเขาอยากคุยกับป้า ก็ยังว่าเลยป้ามันจนเขาก็เลยไม่อยากคบอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกป้าชินแล้วหนู
โถป้าไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะช่วยซื้อเอง
จริงนะหนูขอบใจมากนะวันนี้ป้าจะได้กินข้าวแล้ว
นี่ป้า จะเชื่อได้ไงฮะว่าที่ป้าพูดนี่มันคือเรื่องจริง
พี่การไม่ต้องพูด
ป้าค่ะงั้นเนทเอา กล้วย เออ เออน่าจะกินได้อยู่แหละ <laughs> เออเอาเอากล้วยค่ะ
ได้ลูกได้ขอบใจนะ
<laughs> กินได้ไหมกินได้แหละเนาะ
อันนี้
แจงเอาอะไรอ่ะ
แล้ว
พี่งั้นหนูเอา ฝรั่งก็ได้ค่ะงั้นเอาฝรั่งหมดเลยค่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
ได้จ้ะ
เออดีนะแจงฝรั่งมันมึงไม่ต้องเคี้ยวเลยนะมึงมันนิ่มมากเลยอ่ะเอาเอาเลยมึง
เอาหมดเลยค่ะฝรั่ง
จ้ะขอบใจจ้ะหนู
งั้นของหนูเป็นส้มแล้วก็ลูกพลับที่เหลือก็ได้ค่ะคุณป้า
อืม
คุณป้าคะทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดป้าคิดคนละร้อยก็พอลูก
คนละร้อยเหรอะคะ
ค่ะ
เป็นคนละร้อย
โน้ต พี่ขอตัวก่อนดีกว่านะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะหนูร้อยหนึ่งค่ะ
อ๋อ ขอบใจนะลูก
เป็นกำลังใจให้นะคะคุณป้าสู้ๆนะ
ขายดีๆนะคะ
เจริญเจริญนะลูกนะ ผลไม้ไหมจ๊ะผลไม้จากสวนไหมลูกโอ๊ยทำไมร้อนจังผลไม้ไหมลูกอุดหนุนคนแก่หน่อยนะคะสงสารป้าเถอะลูก อ้าวคนสวย วันนี้ไม่ซื้อช่วยป้าเหรอลูก
ยังไม่ซื้อค่ะป้า แต่เดี๋ยวตอนเย็นเนี้ยเลิกงานหนูจะมาซื้อ แต่ไม่ใช่หนูซื้อคนเดียวนะคะป้า พอดีว่า นุชไปเล่าเรื่องคุณป้าให้คนที่บริษัทฟังอะค่ะ พวกเขาก็สนใจกันอยากจะมาช่วยอุดหนุนป้าค่ะ แต่ว่า คนในบริษัททั้งหมดก็ประมาณ สี่สิบกว่าคนเลยนะคะป้า
โอ้สี่สิบคนเลยเหรอลูก โอ้จะมาซื้อเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออใช่ค่ะ แต่ว่านุชคิดว่าผลไม้แค่นิดเดียวเนี่ยมันคงไม่พอค่ะป้า
โอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรถ้างั้นอ่ะป้าจะกลับไปตัดที่สวนใหม่นะลูกนะแล้วป้าน่ะจะขนมาเยอะๆเลย
จริงเหรอคะป้า ดีใจจังเลย งั้นเดี๋ยวเย็นเนี้ยป้าเตรียมมาเยอะๆเลยนะคะ
จ้าแม่หนู
ไว้เจอกันค่ะป้า
จ้าขอบใจนะ สี่สิบคนเลยเหรอ เสร็จกูล่ะ
พี่การว่าป้าเขาจะเชื่อนุชไหมอะ
พี่ว่านะเชื่อแน่นอน
ส้มจ้าส้มโลสามห้าสามโลร้อยจ้า ส้มไหมจ้าลูกสวยๆเลยจ้าเลือกเองได้เลย ส้มไหมจ้า
แม่หนู แม่หนูพอจะมีผลไม้ที่ขายไม่ออกไหมลูกที่มันเน่าๆเสียๆที่หนูจะทิ้งอ่ะยังเหลืออยู่ไหม
ป้าป้ามาขอหนูทุกวันเลยอะ แล้วนี่ผลไม้เน่าๆแบบนี้ป้ากินได้เหรอคะ
กินได้สิลูกกินได้ป้ากินได้ทุกอย่างเลยนะ เพราะยังไงป้าก็ต้องกินประทังชีวิตอยู่แล้วน่ะ หนูรู้ไหมว่าป้าลำบากมากเลยนะลูก ที่บ้านอ่ะ ป้าต้องทำงานคนเดียวไหนจะต้องเลี้ยงลูกพิการอีก ไหนแม่ของป้าก็มาเป็นอัลไซเมอร์อีกลูก หนูรู้ไหมว่าผลไม้หนูนี่มันช่วยประทังชีวิตคนในครอบครัวป้าได้เลยนะ เอาจริงๆน่ะ ผลไม้หนูมันเน่าก็จริง แต่มันก็เน่าเป็นบางส่วนนะลูก ป้าก็เลือกกินส่วนที่มันไม่เน่าอ่ะ เพราะงั้นอ่ะป้าขอนะลูกนะ
ค่ะป้า งั้นป้าเอาตะกร้ามาค่ะ เดี๋ยวหนูคัดให้
ขอบใจจ้ะหนู
นี่จ้ะป้า
โอ้แม่หนู
โอ้ป้าไม่ต้องไหว้หรอกค่ะ
ขอบใจมากนะลูก
งั้นพรุ่งนี้ป้ามาเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้
จ้าลูก ขอบคุณอีกครั้งนะลูกนะ
อ๋อป้าไม่ต้องไหว้ค่ะ
โอ้ยถ้าเกิดไม่ได้คนดีๆแบบหนูนี่ ป้าคงแย่มากเลยนะลูก เพราะถ้าเกิดว่าหนูไม่ช่วยป้านี่ ไหนจะลูกไหนจะแม่ก็คงไม่มีอะไรกินอ่ะ เพราะปกติก็พากันอดมื้อกินมื้ออยู่แล้วลูก อีกอย่างป้าไม่เคยมีเงินติดตัวสักบาทเลยนะลูกแต่ละวัน ถ้างั้นป้าไปก่อนนะหนูนะ ขอบใจนะลูก
ค่ะ ป้านี่น่าสงสารจังเลยเนาะ ส้มไหมจ้าส้ม โลสามห้าสามโลร้อยจ้า รับอะไรดีคะ
เออ ป้าแกน่าสงสารนะครับ นี่แกมาซื้อผลไม้ทุกวันเลยครับ
อ๋อ แกมาขอผลไม้เน่าอะค่ะ เห็นว่าแกไม่มีงานทำอะค่ะ ก็เลยขอผลไม้ไปประทังชีวิต เห็นมีลูกพิการแม่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ
ฮะ ลูกพิการไม่เป็นอัลไซเมอร์
ใช่ค่ะ บางวันก็อดมื้อกินมื้อ ฉันเลยเอาผลไม้ที่เน่า ฉันคัดเอาให้แกไปอะค่ะ แกน่าสงสารนะคะ
แล้วนี่ แกมาเอาทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันก็ให้แกประจำละค่ะ อ่ะ แล้วนี่คุณจะเอากี่โลดีคะ
อ๋อ อ๋อ เปล่าครับ เอ่อ ขอตัวก่อนนะครับ
เหลือเชื่อเนาะที่ป้าเขาจะเอาความน่าสงสารมาหลอกลวงคนอื่นแบบเนี้ย นุชขอบคุณพี่การมากนะที่สืบทุกอย่างจนรู้ความจริงอ่ะ นุชมันโง่เองอ่ะที่เชื่อคนอื่นง่ายๆอ่ะ
นุช นุชไม่ได้โง่หรอก นุชก็แค่ดีเกินไปอ่ะ สมัยนี้นะ คนโกงมันเยอะ เราต้องมีสติแล้วก็รับมือกับคนโกงพวกนี้ให้ได้ ที่สำคัญอะนะ เราต้องเอาคืนพวกมันเนี่ยให้สาสมเลย
ส้มไหมจ้าส้ม โลสามห้าสามโลร้อยจ้า ส้มไหมจ้า เลือกได้เลยนะคะ ส้มไหมคะ อ้าวป้า ทำไมวันนี้รีบมาจังอะคะนี่ยังไม่ค่ำเลยหนูยังไม่ได้คัดผลไม้ไว้ให้เลยอะ
แล้วใครบอกป้าจะมาเอาผลไม้เน่าล่ะ ป้าน่ะจะมาเหมาทั้งคันรถนี่ต่างหากล่ะวันนี้
ฮะนี่ป้าจะเหมาเหรอคะ เออไหนป้าบอกว่าป้าไม่มีเงินไงป้าไปเอาเงินจากไหนอะคะ
เออน่ะไม่ต้องพูดมากคิดราคามาเลยเนี่ยกี่ลังราคาเท่าไหร่ว่ามาเลยเนี่ย
โหป้าแต่ว่าทั้งหมดนี่มันแพงมากเลยนะคะส้มเนี่ยลังละห้าร้อยแอปเปิลลังละแปดร้อยนะคะ
แล้วยังไงคิดมาเลยทั้งหมดเนี่ยทุกลังเลยเนี่ยมาคิดราคามาแล้วก็เอาบัญชีมาด้วย
โหทั้งหมดก็ สองพันเก้า แต่หนูลดให้เหลือ สองพันเจ็ดร้อย แล้วกัน
อ่ะมาเลยไม่ต้องต่อมาเอาบัญชีมาเลย
นี่ค่ะป้า
อ่ะเช็คดูเข้ายังเนี่ย
เข้าแล้วค่ะเออแล้วนี่ ป้าจะยกไปไหนอะคะให้หนูช่วยขนไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันอ่ะนู่นฉันจะไปขายออฟฟิศอ่ะแพ็คลังเลย ไหนฝาปิดอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวจัดการให้ค่ะป้า
โอเค เรียบร้อย เข็นไปเลย ทำไมสมองเรามันฉลาดปราดเปรื่องแบบนี้วะ ก็แค่ลงทุนนิดหน่อยแล้วก็มาขายต่อกินกำไรสามสี่เท่านี่นะเฮ้ยทำไมสมองดีแบบนี้วะไอ้ส่วนคนโง่ก็หลอกง่ายเนาะแห่มาซื้อซะด้วย
<coughs>
อ่ะ
สวัสดีครับป้า
มาแล้วเหรอลูกมามามา มาช่วยป้าซื้อใช่ไหม เอ้า ทำไมมากันแค่นี้อ่ะลูกไหนบอกจะมาตั้งสามสิบสี่สิบคนนี่
เพราะเรา
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
อ้าวเฮ้ย ทำไมพูดแบบนี้เนี่ยในเมื่อเช้าบอกว่าจะขนกันมาซื้อตอนเย็นไม่ใช่เหรอเนี่ยป้าอุตส่าห์ไปซื้อเออ ป้าอุตส่าห์ไปตัดจากสวนมาแล้วเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะแบบเนี้ยถ้าเกิดไม่ซื้อมันก็เน่าสิแล้วแบบนี้ป้าจะทำยังไง
ป้าคะ พวกเราเนี่ยรู้ความจริงหมดแล้วว่าป้าโกหก เอาความน่าสงสารมาหลอกลวงคนอื่นแบบนี้ได้ไงคะ
โกหกอะไรหนูป้าไม่เคยโกหกใครเลยนะลูก
ก็ป้าโกหกเรื่องชีวิตของป้าไงบอกพวกเราอีกอย่างหนึ่งบอกคนอื่นอีกอย่างหนึ่งป้าเนี่ยเอาความน่าสงสารของตัวเองอะมาเป็นเครื่องมือในการซื้อขายครั้งเนี้ย อ๋อ นี่เห็นพวกเราว่าแบบเป็นคนขี้สงสารคนก็เลยคิดจะหลอกพวกเราใช่ปะฮะ
ก็ป้าเนี่ยมาหลอกลวงคนอื่นเขาก่อนก็ต้องเจอแบบนี้แหละป้า เอาของไร้คุณภาพมาขายแถมยังขายแพงกว่าคนอื่นอีกอ่ะฮะ
ทีใครทีมันนะป้า ป้าหลอกเรา พวกเราก็หลอกป้า แฟร์ๆดี
ใช่
เฮ้ย
ไป
ไปกัน
เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเน่เน่เน่ของซื้อของขายมาแล้วต้องซื้อนะเว้ย
ไม่ซื้อก็ป้ามาหลอกเราก่อนนี่
เอาเฮ้ยแล้ว
รับผิดชอบเองแล้วกัน
แล้วของฉันเนี่ยจะขายให้ใครเนี่ยเอาเฮ้ยมันต้องลงทุนนะเว้ยไอ้คนนี้ก็เหมือนกันรอแต่ตัวไม่ช่วยซื้อเลยเนี่ย นี่ทำไงทีเนี้ยลงทุนไม่ใช่น้อยๆโถ่เว้ยทำไงดีทีเนี้ย สวยจริงๆกู เด็กบ้าเอ้ย แล้วกูจะไปขายให้ใครเนี่ยโถ่เว้ยกู เวรกรรมจริงๆ ทุนไม่ได้กำไรก็ไม่ได้อีก ทำไมชีวิตกูเจอแบบนี้วะ จะไปขายให้ใครเนี่ย ตายกู
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา